ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องชาวทำวงเมืองอยู่เป็นโมลูกโมหลานระเบียบวาทะศิลป์นะครับตลอดจนว่าสอดแจงน้ำกันในสมัครมือนี้นะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งไปยังคณะกรรมการฝ่ายจัดงานประจำปีนะครับบุญกุ้มเขาใหญ่ผมในงานฉลองเจดีย์นะครับเป็นงานประจำปีนะครับในการกราบนมัสการองค์พระธาตุเจดีย์นะครับของพี่ของน้องชาวทามงในสำหรับปีนี้ที่ได้ให้เกียรติอย่างสูงยิ่งกับระเบียบวาทะศิลป์ได้นำการแสดงมารับใส่พี่น้องกับงานประจำปีนะครับในสำหรับปีนี้หลังจากนี้แล้วไปสิริยับใหญ่ใส่สวยนะครับอันอวยไปรับใส่พี่น้องอยู่บ้านโคกนางงามตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นในสำหรับมือแรกกับระเบียบวาทะศิลป์นะครับจะได้กับขอบคุณอีพออีเมบานเฮาสุขุสุขวันเดอร์นะครับมื้อนี้ตั้งใจฟังล่ำนะครับจนเราตลอดจนมาสอดแจ้งเป็นมูลูกมูหลานระเบียบวาทะศิลป์ในสำหรับมื้อนี้นะครับหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าหากมีการมีงานโอกาสหน้าหรือว่าปีต่อๆไปคงสิได้มีบุญวาสนานำผลงานการแสดงกลับมารับใส่พี่น้องกับสถานที่มองนี้อีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะครับขอบคุณไปยังคณะกรรมการหมู่บ้านคณะกรรมการฝ่ายจัดงานทุกท่านนะครับที่ได้นะครับให้ความรักความเมตตากับระเบียบวาทะศิลป์ในสำหรับปีนี้ครับพี่น้องครับหากการแสดงบนเวทีคำขึ้นมณีผิดพลาดประการใดตลอดจนคำบอกคำจากกิริยาท่าทางนักแสดงอันใดแสดงไปแล้วบ่ถือบ่ต้องบ่ควรมือ10 นิ้วศิลปินบนเวทีทุกชีวิตขอกราบความสุขและความบันเทิงให้กับพี่น้องชาวสตึกพี่น้องบุรีรัมย์ในสำหรับคำขึ้นมณีครับพี่น้องแฟนหมอลำทั้งหลายของวันนี้มือ10 นิ้วลูกหลานขอย่อมือวันท่าบ่ายแฟนหมอลำทั้งหลายมีงานหนาพอกันไหมได้ดีขอฝากไปเพื่อในดอกไซงานแน่กี่หายขอนำต่างเลื่อนอ่านไปปรับปรุงเพื่อพยุงมรดกวัฒนธรรมหมอลำเลืองพี่น้องในวันนี้คือกบปีศิลาจากดอกกล้วยคือจังผักผีกล้วยซี่ไก่จากลาบแจวพี่น้องเมืองหมอลำฟังหมอลำระเบียบวาทะศิลป์แล้วมูหลานซิเตอร์สั่งล่าเด้อพี่น้องเอา พระเอกโมวัชระพระเอกท็อป นรากรมอบความสุขให้พี่น้องครับยังเรื่องจานสังหารใจครับ เอาเจ้าพี่น้องสตึกแล้ว
ลมวอยวอยร้อนร้อนปัตวันตกดินเราเคยกินดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักพี่มีเขามาคนน้ำตาลงบนแก้มเห็นเขากอดกัน
เคยสำคัญแต่วันนี้เราได้ค่าหมดราคาในสายตาเจ้านั้นแก่งเลิงจานรักบ่เคยขาดสักวัน แต่ทำไมแสลงน้ำใจต่อกัน ตัดสัมพันธ์ผู้บ่าวเมืองสารคาม
มองริมน้ำและแกงเลืองจานเส้นทางน้ำก่อนใหญ่ ริมน้ำจากแกงลืมจานแต่ท่านน้ำของใหญ่ใจคนของกวางเลือกแกงเลยพวกเขาเย้ยสวยมีน้องคอยเอาใจม้อยผู้เดียวคืออายเป็นคนไปใจก็หูอยู่บ่หูก็หัวจบแล้วหักเขาอายกับเจ้าอยู่แกงเลืองจานเคยสบายต่อกันนอน้องคนใจหมองได้มาเลยให้มาเกใส่ใจของอายกันแน่หักหลายแต่คนแท้แม่น
เราพอกันดูตะวันตกดินไอ้น้ำตารินบนแก่งดินเขากอดกัน อย่าพุดหาดทรายหลบย้ายสายตาผู้นั้นเขาฟินดินเนอร์หวานมันแต่เรานั้นตั้งใจ แก่งเริ่มจานเขามาแรงใจหนุ่มสาวสดใสปล่อยใจนี่มาดูดดื่มเก็บภาพบาดตาบ่ต้องบอกลาก็รู้ว่าลืมสุดท้ายไอ้มานั่งซึมหาดทรายเดียวดายน้อย บ่เคยนัดกันเที่ยงไก่บ่เคยนัดกันเที่ยงไก่ไปได้น้อยกว่าเจ้าแทนทีแกงเล่นจานบ่เคยเอินจับจี้จับเจจับจี้จับจี้เขาเซลฟี่เซลฟี่แม่นคู่กันแขนขาสั่นใจไออ่อนแหงแพงแพงสัญญาหักไว้แกงเล่นจานบ่เคยสาบานไว้ พวกเขามาสังหารใจ แต่น้อง
พระเอกท็อปธนาชัยพระเอกตอนชมสิริชัยหมอมาสวิดอกครับ ไป ไป
มองมองสายตาแลจ้องแล้วก็มองประสานเห็นกันทุกเมื่อไม่เบื่อก็มาเห็นกันทุกวันดีใจเห็นกันละไม่นานเท่าไหร่จ้าเห็นกันละไม่นานเท่าไหร่เกิดตอนรักปักสวงในหัวใจของพี่ดูที่เต้นดังตึกตักตึกตักตึกตักตักทำให้ใจกระบายกระบฏเหมือนคนละกลนสุรา
มองมองมองสายตาแลจ้องมองประสานเห็นกันทุกเมื่อไหลไปเบื่อเขาว่าเห็นกันทุกวันดีใจเห็นกันละไม่นานเท่าไรจ้าเห็นกันละไม่นานเท่าไรเกิดตอนรักปักสวงในหัวใจของพี่ดูที่เต้นดัง ตัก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 ทำให้ชายละก็ไหวก็วนเหมือนคนละหลงสุรา
ใจน้องจองเจ้าเด้อ เด้อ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  เป็นอย่างเด้อที่มากินกันทางไอ้บอกเคย้อนหักเด้แนวแน่ใจใจบ่ลงเกินบ่ทำไรบ่เดือเก้าบ่เกียกเจ้ากินดอกจะแตงกับเป็นบ่อยากเดี๋ยวไปแต่งนะ
รักจริงบอกแต่งน้องสาวไม่ลวงหลอกเจ้าให้เราให้ร้อนน้องบานดังใจเยือกกิ่งทำเหมือนน้ำกลิ้งอยู่บนใบบอนตะวันวางเว้นดนตรีหากน้องนารีเปลี่ยนใจเสียก่อนความรักของเจ้าทำไว้เหมือนความไม่ไฟไม่ดับแน่นอนเชื่อว่าคุณตายสะก่อนรักกับนางวอนและก็นวลปวดใจ
น้องเป็นคนจองเจ้าก่อนให้ได้น้องเป็นคนจองเจ้าก่อนเอามาจอนจากไอ้ไปนอนสอดพื้นเขาเป็นแม่เจ้าเป็นตัวไฟหรือผัวจะได้มาสมตัวให้พี่ใจหูเอาคนเขาเจ้าแค่สดใสองตองคนเขาเจ้าแค่สดใสองตองเสียให้เขาแล้วน้องยังมีทองดี
เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ส่งดาวได้นะครับ
แล้ววันนี้ผู้ใดชวนเสียหายย้อนแล้วคนผู้ใบให้พี่ใจหักทุกน้ำตาน้ำตาเลยน้องอีลูกตุ๊กตองมีเขามีใส น้องเองเห็นว่าสุขเอาแต่สนุกมันเลยทุกหัวใจเพียงเดือนไรกินก่อนดับพี่แค่เดือนไรกินก่อนดับจริงทุกปัญหารวดเร็วเกินไป
อากับไปแล้วไปหาพ่อไปแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ละเสียอกเสียใจ อาตายและใครนะคนเขาอิจฉาเจ้าหน้าไปไหนพี่ก็ได้แต่เห็นใจพี่ก็ได้แต่เห็นใจน้องมองข้ามไปเรื่องประเพณี
ยามที่เป็นแนวนี้ไม่กุลสติคนไม่ที่ตาคนไม่เขาไก่เบื้องหน้าปิดผายน้ำเอียงปัดไปก็จะได้หงเอียงปัดไปกาจะได้หงกันสองรถในเคียงหงบินเซินปีหางเลยเบิร์สิเดินปุ่ม สิเดินปุ่ม
ผู้สาวมีผัวและเบิ่งมุมใด ก็สวยลาวันหัวใจสะเทือนแข้งขาจนสั่นเหมือนแจ่มจันทร์ส่งสายตามมา
ขอบคุณครับ เข้าไปหาย่านคนเขาด่าว่าเขามันตัวย่านถูกลูกปืนของผู้เป็นผัวบอกกล้าเห็นตัวคือเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บฟังเอาไว้ภายในกฎหมายวางออกก็มีข้อใดเป็นชู้ทางใจก็ผิดดอกนา
หลงหักเมียเขา คันเมากะยานคนใน จากต้องกืนกินหมดความเหงา บัดยามขึ้นหอ ขึ้นไปในใจยามผิดกับผัวอย่าเข้าไปบอกได้แต่ขึ้นซื่อๆดันดอก บอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว
ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างจากนาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตา อาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ช่วยเจ้าเห็นว่าน้องเป็นแม่ห่างอายกาเสียว เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีหาเอาแม้เจ้าเคยมีผู้
โอ้จันเจ้าได้ผัวแล้วบ่เดี๋ยว ขอบคุณครับ สู้เขานะจ๊ะเจ้า หลงหักเมียเขา ขันเมาก็ยังได้ยิน จับต้องเกินกินกอดความเหงา บัดยามขึ้นห้อง ขึ้นไปในใจยามกินกับผัวอย่าเข้าไปบอกได้แต่คืนเนื้อเสือดังดอก บอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกันนะให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาที่อาสาคนแย่งลูกเต้า ด้วยเจ้าเหตุสาน้องเป็นแม่ห่างอายกาเสียว เรื่องอดีตอายบอกใจเว้ายินดีหักเอาแม้โตเคย น้องต้าวหยองอยู่คนเด่นครับเจมส์ใช่หมอเข้าสู่พี่น้องครับ วัยรุ่นสัญญาเดือนหกว่า
มันแล้วแต่วันครับบางวันก็ไม่มีสัญญาณหนูก็ไม่ได้มาไลฟ์
แม่ก็ถึงป่าแดงกระโดดกระโดยคนประตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาเขามาขอคน คนที่อยู่เมืองไกลก็ถึงบ้านบ่ที่จากไปโดนโอ้ฮะโอ้ละนอ ดินยังโดที่ตรงยังโดที่ตรงยังโดที่ตรง เอายังเอายังลงมันยังก็พอมาเก็บคนใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอ้ฮะโอ้ละนอ
คนที่ฝากกับแม่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แม่ส่งดาวได้นะครับ
บุญบังไฟเดินหกกับบ้านเฮามาบุญเดินหกอยู่เมืองหลวงตะวันตกมันโศกกับบ้านเฮามันต้องโศกกับ
แม่ส่งดาวหรือว่าให้กำลังใจออนไลน์ได้นะครับ
ที่โอ้โอ้ ถึงมาสาวสักหน่อยสงกันได้ค่อยเจ้าบ่ตามคือทอดเด้จนหัวใจปวดร้าวปวดเอ้ยปวดร้าวปวดร้าวจากว่าเจ้าไปอยู่ไสแต่บังไฟด้วยกันอีกก่อน ยังทำฮอดนำเจ้าเด้ออายยังทำคิดถึงเจ้าคิดถึงเจ้า ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เรายังคนเดียวยังไม่ลืมมาโอบกอดความรักความใจหาย เดือนมันมาเป็นอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟไว้ฝนมันตกตอนหอดฟ้าไว้ฝนมันตกตกให้แห้งก็ใจเป็นด้วยตกไปห้วยก็เป็นนี้โอ้โอ้ โอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงทุกทุกมันโศกกลับบ้านเฮามาทุกทุกต้องโศกกลับขึ้นมาวันกันสักกลับขึ้นมาวันกันสักโอ้โอ้ โอ้
ขอบคุณความรักความเป็นแรงใจพี่น้องชาวท่าม่วงพี่น้องชาวสตึกบุรีรัมย์ครับ ลาพี่บ่แม่นลาก่อนโอกาสหน้าพ่อกันไม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกความรักแห่งใจจากพี่จากน้องครับ
ขึ้นฮอดหมอลำคณะระเบียบวาทะศิลป์เด้อพี่น้อง ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าไอ้ลาก่อน ลาก่อน ลา ก่อน บ่นานดอกพังอ่อน อายจะย้อนกลับคืนมา อายห่างเจ้าเพียงแต่กาย ส่วนหัวใจยังอยู่ตรงนั้น หัวใจของปากนา จะได้โศก เลยนะ นี้ คำมันสัญญาบ่ลืมดอกหนาบ่ลืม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  รถราที่แสบลึง ยังอยู่หนึ่งในดวงฤดีกลิ่นสางนางหอมเหมือนดอกพะยอมกลางเดือนสี่ ยังจำได้ดีร้อยวันพันปี สิบ่ไล่ลืม คิดฮอดอาย เดือนหายให้น้องแนมเบิ่งแนมเบิ่ง แนมเบิ่ง เดือนนี้เกิด อยู่เทิ ฟ้า สิ่งสอง อายกติฟัง แนมเบิ่งดาวเธอบ่ห่าง ดวงเดือนเสมือนดังหน้านางสองเราต่าง ส่งใจให้ ก่อนจากพี่น้องไป ขอสั่งไว้แน่จักหน่อยแน่จักหน่อยแน่แน่ จักหน่อย ขึ้นห้องวงระเบียบเพียงน้อยให้นานนานหน่อย ได้เด้อน้องวัน อย่าฟ้าเปลี่ยนใจ จ้างวงใหม่นั้นหนีไปจากกัน คงมี ไม่นานหรอกจองวันวงระเบียบสิมา ก่อนจากพี่น้องไป ขอสั่งไว้ แน่จักหน่อยแน่จักหน่อยแน่แน่จักหน่อย ขึ้นห้องวงระเบียบเพียงน้อยให้นานนานหน่อยในเด้อน้องว่า อย่าฟ้าเปลี่ยนใจ จ้างวงใหม่นะหนีไปจากกัน คงมีไม่นานหรอกจองวันวงระเบียบสิมา ครับสำหรับมือนี้ ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานระเบียบวาทศิลป์ขอไว้พร ให้พ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำ คณะกรรมการผู้จัดงานตลอดทั้งเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกฝ่ายทุกนายทุกหน่วย จงโชคดีและโชคดีโอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับมือนี้ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวพาไปหาน้องเต้านะครับ
อ้าวหัวหาย นะ
มา
คิดฮอดจังเลยคิดฮอดจังเลย
<chuckles> สวัสดีครับ
เขาบ่ได้ไปให้หน้าเวทีเขาให้ทางนี้ แม่บ่ได้ให้เยอะนะลูก
<chuckles>
เพราะว่าแม่ติปน้องไปหมด
<chuckles> หนูก็บ่ค่อยได้ไลฟ์มันมีสัญญาณหนูก็ค่อยได้ไลฟ์
เออ
ของน้องคือกันทั้งของน้องมีน้องก็ให้หนูไปไลฟ์
ค่ะอันนี้แม่ให้กินขนมด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ <chuckles> ขอบคุณครับขอบคุณแม่บ้านเต้านะครับ
แม่ว่าสิไปให้กับเวทีแล้วแม่ก็ แม่นเขาเจ้าเหลียวเบิ่งแหม
<chuckles> <chuckles>
เขาเจ้า พอเฮาลุกเอามาไล่ไปให้เขาเจ้าเหลียวแนมแบบจนว่าเขินแหม ลุกบ่อยโพด
ขอบคุณดาว10ดวงนะครับ มาทางนี้ถ่ายให้ก็ได้ครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่บ้านเต้านะครับ ให้ระวังน้ำใจแอดมินของเรานะครับ สวัสดีแม่แม่สวัสดีแม่แม่610คนนะครับ ตอนนี้น้องก็กำลังถ่ายรูปส่งให้แม่นะครับ
ครับ
โอ้เดี๋ยวแม่ไปปิดวงนะลูกตอนนี้หมดแม่เราแม่ร้องปิดวง คิวอีเวนต์แม่ผ่านได้ขนาดนี้แหละตอนนี้ร้องไปปิดวงเลย โชคดีลูกโชคดี
ได้ไทยก็แบบราคาแพงๆ